ราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้าสู่เกม IMPETUM นะครับเป็นเกมที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับต้องออกไปทำงานจากบ้านนะครับเป็นเวลานานแสนนานนะครับจนลืมไปว่าตัวเองมีบ้านอยู่นะฮะจนกลายเป็น homeless ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับซึ่งทำให้ที่บ้านเขาเนี่ยเกิดโศกนาฏกรรมบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยโดยที่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับต้องกลับมาดูที่บ้านตัวเองนั่นเองนะครับแล้วเราก็เข้าไปสู่ในเกม IMPETUM กันเลยดีกว่านะครับเริ่มเลย เสียงแม่งไข่โคตรดังอ่ะ ประตูมันฝืดหรือเปล่าวะ
Finally.
เอาแล้วเข้ามาแล้ว let's go
First, I'm going to take the purchases to the kitchen.
ฉันคิด ว่าอันดับแรกเราควรหากระเป๋าตังค์ที่ห้องครัวนะครับ ห้องครัว ไอ้มืด มืดนี่หรือมืดบน ว้าวแมวเหมียวกับน้องมืดในกระเป๋าตังค์ที่ห้องครัวกูล่ะ อันนี้นะครับเราสำรวจได้หมด <laughs> เกมที่มีคุณภาพนะครับเดินชนได้เข้าสิงได้ด้วยโอ้ลิชิตดีไปหมดเลยอะไรที่เข้าสิงได้นี่คือเรื่องดีนะครับเราเข้าครัวมาเพื่อหาอะไรกินมีอะไรกินไหมอันนี้มีไข่เอ้ยอันนี้ส้มนี่หว่าไม่ใช่ไข่อันนี้ก็น้ำผึ้งนะครับแล้วก็อะไรมากมายปิดไปเถอะดีกว่าเดี๋ยวไปดูเลยของมัน <coughs> อันนี้ มีแต่อาหาร
They had a good time while I was away on business.
เต็มไปหมดเลย มีอะไรน่ากินมั่งไม่มีเลยนะครับผมไม่ชอบกินเลยครับสักอันมีเครื่องให้อาหารแมวอัตโนมัติด้วยหรือว่าเครื่องปรับอากาศวะให้อาหารแมวนี่หว่าเครื่องให้อาหารแมวแล้วเมียกูอยู่ไหนวะกูเจอแต่แมวกูไม่เจอเมียเออแมวอยู่ในร่างเมียก็ได้นะเอาจริงย่ออ้อย่ออ้ออ้อโคตรติ๊งตองเอาดิ <laughs> รอหากระเป๋าตังค์ก่อนนะครับกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ดีเรเชียนกระเป๋าตังค์อยู่ไหนเนี่ยชีวิตจริงกูก็หากระเป๋าตังค์ไม่เจออยู่แล้วเดนนี่โนตอ่ะ
Darling, I just wanted to let you know that my friend Martha is here to visit.
ที่รักฉันแค่อยากจะ บอกให้เธอรู้ว่า เพื่อนของฉัน มาช่ามาเยี่ยมฉันรู้ว่า เธอไม่ชอบเธอ
I know you don't like her very much, so please be nice to her.
เท่าไหร่ เธอช่วย ดีกับเธอหน่อยนะ เธอมาอยู่แค่ไม่กี่วัน
She's only staying with us for a few days.
อีมาท่าเนี่ยนะใครอะ มาท่ามันเป็นใครอะ
Oh no. It's Martha again.
โอ้โน
Martha gets Elizabeth into some kind of trouble every time.
มาท่ามา อีกแล้ว อีน่ารังเกียจนั่นเพราะกูยังไม่เจอกระเป๋าตังค์เลยมันซ่อนไปไหนเนี่ยอะไรอะ <laughs> กระเป๋าตังค์อยู่ไหนอะแกไม่มีกระเป๋าตังค์แน่เอ๊ะเมื่อกี้อะไรวะเอ๊ะโอ้วางของ Coffee นะครับพวกชาอะไรอย่างงี้เต็มเลยเราไปซื้อมานะครับจากพาสต้าอะไรก็พวกข้างนอกนะครับซื้อมา
I gotta remember to put the money in the safe.
ฉันจำได้แล้วว่าเงินของฉันอยู่ในตู้เซฟ ตู้เซฟเนี่ยนะ อือหือ ว่าเหม็นล่วงแล้วล่ะ
Oh.
โอ้
What the fuck happened here?
มึงอย่าคิดเลยว่าเกิดอะไร ขึ้นกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกิดที่อะไรขึ้นที่นี่
Need to clean that up.
อันนี้เสื้อผ้าเหรอ <coughs> วิเช็ดได้ด้วยครับ เปิดดูข้ออ่านได้ไหมมีอะไรอยู่ข้างใน อุ้ยเบอร์กระซาว มึงเก็บซาวไว้เอาจริงนะมึงเก็บซาวไว้ <laughs> มึงไม่ต้องมาพร้อมซาวได้ไหมกลัวหมดแล้วน่ะ ว้าย ปีหอกมึงมากับซาวตลอดเลย กระเป๋าตังค์ไม่เจอเนี่ยครับ
Elizabeth's keys.
เจอแต่ กุญแจ
But she's going to
อลิซาเบธ เธอน่าจะไปปาร์ตี้ แม่งลืมไหมอลิซาเบธ วิเปิดได้แล้วว่ะ เปิดหน่อยนะครับไม่ใช่
What the fuck?
มึงอย่า fuck กูก็ fuck เหมือนกันใครว่าอีมาท่าหรอมาท่ามาบ้านเพื่อนเมียมาบ้านแล้วปิดประตูเลยแง้มเลย อืม เหมือนมีคนปิดประตูก่อนกูนะ นิดเดียวเอง
It's too early for me to go to bed.
อ่าได้ครับผมหา ห้องนอนก่อน
I have other things to do.
นะครับห้องนอนนี่ไม่ใช่ห้องนอนนะครับ
I don't need the attic yet.
โอเคโอเคเพื่อนเราเราดู ดูในห้องว้าว ว้าวกูปิดประตูก่อนเลยอยู่ไม่ได้แล้วตู้เซฟนี่หว่า ตู้เซฟเปิดไม่ได้ครับเปิดตู้เซฟไม่ได้ กล่องก็เปิดไม่ได้ ตู้ก็เปิดไม่ได้แล้วกันได้กูเข้ามาทำไมเนี่ย คอมคอมเล่นได้ปะคอม เอา เอาติดอ๋อ อ่า เธอเธอจะให้เราไปไหน เพื่อนเมียอยู่ไหน ถามแค่นั้นแหละเพื่อนเมียอยู่ไหนอะ แต่มีรถรถที่ผมไม่รู้จักนั่นเลยนะครับ <coughs> ชี She's gone bro อันนี้ใครอ่ะ นี่มี แต่เราเจอตู้เซฟแล้วนะครับแต่เรา เราเข้าอันนี้ไม่ได้นะครับ
It's too early for me to go to bed.
โอ้ย ตายตาย
I have other things to do.
มันบอกว่าเรายังนอนไม่ได้นะครับมันต้องมีสิ่งที่ต้องทำอีก อะไรอ่ะ สิ่งที่เราต้องทำ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร และเราไปไหน
I don't need the attic yet.
มันยังไม่ต้องการลงห้องใต้ดิน ห้องห้องใต้หลังคาดิ ไม่ใช่ห้องใต้ดิน
I don't need the attic yet.
อะไรวะเนี่ย กุญแจนี่หยิบได้ยัง ข้างล่างอะครับ ข้างล่างมีอะไรที่เราสำรวจได้หมดหรือเปล่า ผมว่าข้างล่างเรา มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ที่เรายังไม่เจอ งั้นเราต้องขึ้นไปดูข้างบนแหละ เพราะว่าข้างล่างเราไม่เจออะไรนะครับ กั้นใจแล้วขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับอืม
The code lock from the safe.
What?
I can't remember the code.
ฉันจำไม่ได้โค้ดของเชี่ยนี่ เอาแล้วปะเทือง ต้องหาโค้ด นี่หรือเปล่า เราเข้าห้องได้แล้วหรือเปล่า
Better sit down and take a look around. It's too early for me to go to bed.
ยังเข้าไม่ได้
I don't need the attic things to do.
I have other yet.
กูเข้าอะไรไม่ได้เลย แต่เรารู้แล้วต้องหาโค้ด ติดอะไรอ่ะ อันนี้คือติดอะไรอ่ะ เนี่ยเราต้องหาหาโค้ด หาโค้ดมาใส่นะ แล้ว แล้วเราจะหาโค้ดจากไหนแก ห้องใต้ดิน ใต้หลังคา ไปดูในห้องครัวกันดีกว่านะครับ มีอะไรหรือปะเออ มันมีหลายห้องเหรอ เรายังไม่เจอห้องเหรอ ว่าใช่แน่เลย ยังไม่เจอห้อง หรือว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จหรือเปล่า เรายังทำอะไรที่ยังไม่สำเร็จเหรอครับ นี่เราต้องเดินหา อุ้ยเกือบหล่นแล้ว อย่าดม อย่าดมเกือบหล่นเลยนะ โอ้ย หาอะไรวะเนี่ย ยุ่งยากไปหมด แหมเมียก็ไม่อยู่ อยู่แต่แมว เธอทิ้งแมวไว้กับเราทำไม ไปก็ไปไม่ได้ บ้าเลยวะเนี่ย คือเราเดินหาทั่วแล้วนะครับ ห้องนี้
Other things to do.
ผมจำไม่ได้นะมันบอกอะไรเรานะหลังจากที่เราเจอนี้นะครับ เหมือนมันคลิกอะไรไม่ได้เลยนะเกมมันมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยผมเปิดตู้ไม่ได้เนี่ย เปิดลิ้นชักนี่ไม่ได้ เนี่ยเปิดไม่ได้เลยเต็มทุกอันเลย เออ เอาตื่นนี่กดได้ ลองนั่งก่อน เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อ้าว มีเลขสามมากดนะมีเลขสามมากดแล้วทำไมกูลุกขึ้นมาแล้ว โอ้นั่งนั่งใหม่เลย อย่างนี้นั่งใหม่เนี่ย เห็นแล้วมีเลขสามแต่ตอนนี้คอผมมันมันไม่ขยับอะมัน มัน มันมองไปทางเดียวเลย โอ้ my god ผมหันไม่ได้เฉยเลยครับ ทำไมผมหันไม่ได้อะ เอ่อ แสดงว่าไอ้พวกรูปนี้ก็ต้องมีตัวเลขใช่ไหมพวกรูปนี้ก็มีตัวเลขอันนี้นั่งได้ไหม ฝั่งนี้นั่งไม่ได้นะ เกมบั๊กแน่เลยนะครับ โอ้โหเกมบั๊ก อย่างนี้ ผมเริ่มใหม่ได้ไหมเนี่ยเริ่มใหม่แล้วตัดมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมเกมมันบั๊กแน่เลยครับผมขยับเมาส์ไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะครับแล้วตัดมาอยู่ตรงนี้เลย ต้องรีบอัดต้องรีบอัด ต้องรีบอัด
Finally, first, I'm going to take the purchase. Oh. What the fuck happened here? Need to clean that up. Oh no.
Darling, I just wanted to let you know that my friend Martha is here to visit.
It's Martha again. Marta gets Elizabeth into some kind of trouble every time.
I know you don't like her very much, so please be nice to her.
They had a good time while I was away on business.
She's only staying with us for a few days.
I gotta remember to put the money in the safe. Elizabeth's keys. But she's gone to a party. What the fuck? The code lock from the safe. I can't remember the code.
แล้วเราก็กลับมาที่เดิมแล้วโอ้ว้าวฮูฮูฮู
Better sit down and take a look around.
อ๋อนี่ ไงมันบอก butter down and look round and look round เรามองกันรอบก่อนมอง around ก่อน มองอะไร <laughs> แล้วผมมองอะไรไม่ได้เลยครับไอ้ชิบัตซบจริงเลยแต่ไร เรามาดุมรหัสเล่นเลยดีกว่าไหนๆเราก็ เราเราเกมมันบั๊กไปแล้วครับเราก็ <laughs> สุ่มแม่งเลยแล้วกันนะครับ ไปครับเริ่มจากเอ่อสองหนึ่งกัน ไม่ได้นะครับ อันเนี้ย ไม่ได้นะครับ อ่ะ อันนี้เพิ่มสามเนี่ยนะ เฮ้ย เพิ่มสอง กลางเปลี่ยนมั่งอ้าว ซื้อหวยนะครับได้สามจุดเก้า อุ้ยเงินเราอยู่นี่หมดเลยซื้อหวยได้ศูนย์น่ะโอ้โหเดาแม่งห้าหกรอบถูกเฉยเลย เฮ้ย
Music.
Music
Martha must have put it on.
มาท่าเปิดเหรอ
I'll have to check it out.
มาท่ามึง มึงทำอะไรกับเพลงหรือเปล่า
It's too early for me to go to bed.
ยังไม่ ถึงเวลาจะต้องนอนเนี่ย
I don't I have other things to do.
แล้วเพลงมันมาจากไหนวะ เพลง ไอ้มาท่า มึงเปิดเพลงไว้ไหนวะ เราหรือว่าข้างล่างหรือว่าข้างล่าง หรือว่าข้างล่างได้เลย เพลงที่เธอชอบ เพลงที่เธอชอบฟังไว้ในใจฉัน อยู่ไหนเอ้ย มึงใครเนี่ย ดูหน้าฝั่งนู้นชัดดีกว่า อุ้ยเบอร์เป็นยองใหญ่เลยมึงเอ้ย ไหนดูซิมาท่ามาทัว
Martha, what are you doing?
มาท่าเธอทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเมียสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหหักคอมา มึงหักคอมาทำไมวะกูถามหน่อย เฮ้ยขนลุกเฉยเลย
Noise in the bedroom.
เฮ้ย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 โทรศัพท์ดัง ทางไหนวะ โทรศัพท์โทรศัพท์ โอ้ยปิงป่อง แล้ว
You have one message.
เฮ้ย โทรศัพท์ดังนะครับ ซึ่งผมหาตัวไม่เจอว่าโทรศัพท์อยู่ไหน มันดังได้ยังไง ได้มาท่าเป็นใคร อ๋อเพื่อนเมียนะครับลืม เปิดนะเปิดไปดู แต่ผมได้ยินเสียงอะไรพังจริงนะ ผมได้เสียงพังจริงนะ มันเป็นใครวะมึงเอาเมียกูไปไว้ไหนเนี่ย ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนเหรอ วิวิวิใจเต้นตึกตักอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนทำอะไรอะมาท่า วิ หน้ามืดตามัว คล้ายจะง่วงนอนแล้วคล้ายจะง่วงนอนจริงไงคล้ายจะง่วง เฮ้ยใครจะง่วงนอนจริงเหรอมึงก็นอนจริงเหรอมันอยู่นะเว้ยใครก็ไม่รู้ ปิดประตูก่อน ปิด ไม่ได้ด้วย ใครอยู่ในห้องผมหรือเปล่าครับเออ
Why did Martha scatter our clothes?
เสื้อผ้าของมาธามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มึงมาแต่ซาพอได้ไหมอย่ามาแต่ตัวเฮ้ยมาซาพอแล้วตัวไม่ต้องมา
I must put the clothes back.
ยังเปิดไม่ได้นะฮะ อันนี้มีรูปเรากับ อ่าภรรยาสี่ภรรยาเนี่ยแล้วก็ แล้วก็ไข่แล้วก็ลูกแล้วก็เมียแล้วก็กูเองเนี่ยแหละ ไม่ไข่ในตู้เปล่า อุ้ย เอาไว้แอบได้เลยนะเนี่ย มันล็อกหรือว่าอะไรอะ ถ้าผมเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้ไว้ทำ ไว้ทำอะไรเนี่ย มึงเอาไว้ทำอะไรกู
I must put the clothes back.
กูเริ่มแปลกใจละ เฮ้ยนี่ไงเสื้อผ้าเราหยิบได้นะครับเอาไปใส่ อ่าอ่าหยิบมา หยิบมาก่อน โอเค
I must put the clothes back.
เรา เรามาวาง อ่ะวางใส่ตู้นะครับไม่รู้มันเกิดรกได้ยังไงกัน ทำไมเราเปิดประตูห้องนี้ไม่ได้อ่ะเอ้าแล้วอย่างนี้เปิดได้เฉย ในห้องน้ำเหรอ เฮ้ยเหี้ยใครเนี่ย โอ้ ไอสัตว์ โอ้ มึงจะโผล่มาอย่างนี้ดิไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ ย
What's happening to me?
มันเกิดมาอะไรขึ้นเนาะโอเคโอ้ยเงาก็ไม่เห็นอีกเหรอ What ไม่อยู่แล้วครับไปแล้ว อันนี้ เข้าได้ยัง อ๋อเข้าได้แล้วแต่เรากดรัวเกินไปเนี่ยมันเลยไม่ให้เราเข้า มีกบ น้องกบกับอ่ากระต่ายกับวาน แล้วก็ ไอ้มืด นี่นั่งได้นะครับ
He's playing monsters again. I'll have to talk to him. Oh, and this toy bus is the first time I've seen it.
เชี่ย เอาแล้วไง เฮ้ย เฮ้ย
What?
ไอ้ล้น เฮ้ยมันล้นจริงๆนะผมมันเรืองแสงยองใหญ่ ไปทำอะไรตรงนั้น เฮ้ยมึงยืนทำไมวะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เราลุกได้นะครับ ลุก ลุกแล้วมันนั่งยืน เฮ้ยมึงใครอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแมวมา แมวมาแมวมอง แมว แมวเหรอ เฮ้ย
Knife? Why is it here?
มันอยู่ที่นี่ได้ ไงวะเนี่ย
I need to put it away so no one gets hurt.
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแล้วมึงมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยมันมาได้ยังไงวะ มีอะไรเราเก็บได้อีกไหมครับ ไม่มีแล้ว สีพวกอะไรอย่างงี้โอ้ยลุกทีเขาองค์เขาอ่อนเลยนะมึงเอ้ย มีใครในตู้ปะ โอ้โหโล่งใจกูนึกว่าจะมีโผล่มาวิ่งกูก็วิ่งเหมือนกันนะเว้ย โอเคเรากลับไปไม่ได้ครับ
I don't need the attic yet.
แต่ไฟฉายเนี่ยเราหาจากไหนอะ เหมือนมันจะเคยบอกว่าจะมีไฟฉายนะครับ แต่เราหาไฟฉายไม่เจอ อืม ไฟฉายเขาไปจับมือขวามือซ้ายมาจับไฟฉายกันมัน มือขวาไว้เขาลบกัน มือขวาเขาเขาลบกันมึงกินแต่เพี้ยอะไรเล่า ไอ้บ้า มึงยืนทำไมอ่ะ ใจเย็นนะเว้ย ว้ายมากระสาว ฮัจับ ตาผีแล้วนะครับหันหลังแล้วมันจะมาปุ๊บฟุดยังเว้ยไม่มา ทำอะไรเราวะ ปิดประตูได้ไหม อ่ะกูไม่กลัวมึงแล้วอี อุ้ย อุ้ย
I don't need the attic yet.
โอ้ ย ขนพะว่ามันละขนกูลุกพองหมดละ มึงจะทำอะไรกูกันหมดเนี่ย เฮ้ยแต่เราเปิดตู้เซฟไว้แล้ว ปิดไว้ก่อนนะครับกลัวกลัวกลัว เมล เอ้ย อันนี้เข้าได้ปกตินะครับไม่มีอะไร แต่ผมหาไฟฉายไม่เจอจริงนะมันบอกว่าเราหาไฟฉายนะครับเราลองลงไปดูข้างล่างก่อนไหม ผมหาไฟฉายไม่เจอ ทำไมเราไม่เจอไฟฉายอะครับทำไมเราไม่เจอไฟฉายอะ ลงไปดูข้างล่างดีกว่าเผื่อ
Sounds like a teapot.
ซาวไลท์ เฮ้ย ใครเปิดอะไรวะไอ้เจ๊ อีมาเธอร์ มึงเปิดเฮียอะไรดัง ไหนมึงอยู่ไหนกูจะซัดมึงตรงนี้แหละ โอ้โห ไอ้เฮียเอ้ย อะไรเนี่ย ไอ้มาท่ามึงทำอะไร อุ้ยเปื้อนหมดแล้วคือเข้าใจไหมเราเป็นพ่อบ้านเราก็ต้องมานั่งเช็ดเนี่ย กูต้องมาทำ ทำความสะอาดอะเข้าใจป่ะมาท่า เด็กกูจะไป เฮ้ยเกิดบ้าอะไรขึ้นเฮ้ยไอ้เป็นอะไรอะเป็นอะไร มึงใช่ไหมที่ไหน